ขอบคุณอุ้ยซีด
ได้เจอโซฮีด้วยวันนี้พี่แอนเอาเลยเนาะ
เอาเลยนะ
ค่ะพี่แอนนะครับวันนี้ได้มางานแบบระดับแบบว่าตุ้มตามเลย
ค่ะก็ดีใจเป็นเกียรติมากนะคะ แล้วก็แอนก็ทำงานกับโอเมก้ามาหลายปีแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ก็มีงานใหญ่แล้วก็งานสำคัญ ก็ดีใจที่ว่าเป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด นักแสดงที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ
ค่ะโซฮีนะเนาะพี่แอนเล่นแบบเอ่อซีรีส์เขาด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
จะได้เจอทักทายพูดคุยกับเขาไหมคะ
ก็คงเดี๋ยวได้เจอในงานนะคะ ก็ถ้ามีจังหวะก็คงได้คุยกันค่ะ
จะแชร์รูปไหมคะแบบว่า
นั่นน่ะสิก็ควรจะเนาะ <laughs> ซะหน่อยเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ดีค่ะ ก็ก็ดี วันนี้วันนี้งานสวยมากงานยิ่งใหญ่มากค่ะ
ค่ะละครที่ที่เล่นกับนันดาค่ะเก็บรักทรยศน้องไปถึงไหนแล้วคะ
สามถ่ายไปได้เกือบสามสิบคิวแล้วค่ะ เกมรักทรยศก็เหมือนตามแบบต้นฉบับเลย ต้นฉบับคือด็อกเตอร์ฟอสเตอร์ใช่ไหมคะ ของเกาหลีเขาก็จะเป็นแบบเขาก็จะมีรสชาติของเขา ถ้าเป็นของไทยเราก็จะไปเทียบเคียงกับของเวอร์ชั่นของด็อกเตอร์ฟอสเตอร์
มันมันจะมีกลิ่นอายความเป็นต้นฉบับของทางเกาหลีมากกว่ากันนะพี่
มันมันมันจริงๆก็มีหลายฉากคือแทบจะเหมือนกับเกาหลีเลยนะคะ แต่ว่ามันก็มีความ รายละเอียดของ acting บางอย่าง ซึ่งอาจจะคนละลีลากันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโดยสถานการณ์อะใกล้เคียงกันค่ะ
ค่ะ
ก็ดีค่ะ
ตอนนี้มีอะไรที่ยากบ้างไหมคะเรื่อง
ยากทุกฉาก เอาจริงๆคือยากทุกฉากเลย พอมาเล่นแล้วแบบโอ้โหเป็นเป็นหนังเอ้ยเป็นซีเป็นซีรีส์ที่เครียดมากเป็นละครที่เครียดมาก คนเล่นนะคะ แต่คนดูคงสนุกอะ
ในในตัวอย่างยังไม่เห็นเมียน้อยเลยเห็นแต่พี่แอนกับอนันดา
เออใช่ในตัวอย่างคือตอนนั้นที่ตัดตัวอย่างอ่ะเป็นจังหวะที่น้องแพทริเซียยังไม่ได้เข้าฉากเลย เราก็ยังไม่มีภาพของแพทริเซียออกมา คนก็สงสัยว่าอ้าวนี่ตัดออกมาแล้วเหรอเราไม่มีตัวเมียน้อยเหรอ ก็มีค่ะเดี๋ยวโหนางต้องทำอะไรอีกเยอะแยะเลย
ได้ได้เจอกับน้องไหมคะในฉากได้เจอกันหรือยัง
ได้เจอกันประมาณสามสี่ฉากแล้วค่ะ
เป็นยังไงคะ
ก็แปลกๆดีก็แบบไม่ค่อยไม่ค่อยได้กันเท่าไหร่อ่ะหมายถึงว่าไม่ค่อยไม่ค่อยแบบไม่ค่อยลงรอยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยากอยู่
สามารถมองตาอนันดาได้หรือยังคะ
ได้แล้วเพิ่งไปเพิ่งไปเวิร์กช็อปด้วยกันมาในความเป็นสามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ยก็ไปละลายพฤติกรรมมาแล้วค่ะ
เอ่อ ไม่เกิดแล้วนะคะ
ไม่เขินแล้วค่ะ <laughs> ไม่เขินแล้วบทคือแบบเบอร์สิบมาเลยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะความแบบไอ้เนี่ยค่ะ
แบบ แบบฉากที่แบบแรงๆ love scene หนักๆได้ถ่ายไปหรือยังคะ
ยังไม่ได้ถ่ายเขากลัวยังแบบกลัวยังตกใจต่อกันอยู่ก็เลยเหมือนแบบ ยังไม่ให้แบบเข้าฉากนั้นอะไรเงี้ยเป็นฉากแบบทั่วไปก่อน แต่เดี๋ยวสักพักก็คงต้องมีแล้วเหมือนกัน
คือให้สนิทสนิทกันมากขึ้นก่อน
ใช่ค่ะก็เลยแบบเอาไปเวิร์กช็อปแล้วก็ทำความคุ้นเคยทำความรู้จักกันให้ไม่เขินกันอะไรเงี้ยก็ก็เรียบร้อย
เดี๋ยววันนี้รอดูแฟนๆรอดูเมียหลวง
เมียหลวงเวอร์ชั่นไทยกับเมียเวอร์ชั่นเมียน้อยเกาหลีก็ก็เลยก็ดีค่ะ
ไทยกับเมียน้อยเกาหลีเออ
เราก็ก็อยากถามเขาเหมือนกันว่าเขารู้สึกยังไงกับการเล่นตรงนั้นเขาก็น่าจะเหนื่อยเหมือนกันแหละ
ค่ะ แล้วเดี๋ยว
ถามถึงเมื่อวานที่พี่แอนให้สัมภาษณ์เรื่องอายุมันก็เลยมีคนไปตัดเป็นมีมแบบ
อ๋อ เอ
โดนใจมากนะหลายคนถูกใจ
โอ้ จริงเหรอทำไมคนส่วนใหญ่รู้สึกไงกับวัยสามสิบเหรอ
เออ ก็น่าจะเป็นวัยประมาณเนี้ย
อ๋อเหรอ
ใช่พวกหนูก็เห็นด้วยพี่แอน
ใช่ไหม
ใช่โอ
เชื่อเหอะมันไม่ได้อย่าไปคิดว่าตัวเองแก่ ไม่ได้ไม่ได้สามสิบนี่คือยังเขาเรียกว่าเต็มสาวด้วยซ้ำนะ
อ่า
คือเหมือนแบบกำลังเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยกำลังสวยเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม
ค่ะก็ก็ดีใจค่ะที่คนเอาไปแซวต่อเลย
เห็นใช่ไหมคะพี่แอนก็เห็น
เห็นเห็นเยอะมากพี่ก็ตกใจมากอ้าวกลายเป็นกลายเป็นเรื่องเป็นราวไป
มีคนแบบส่งมาว่ายังไงบ้างคะพี่แอน
ก็มาแซวๆแหละอะไรอย่างเงี้ยว่าเออจริงจริงจริงอย่างที่ทุกคนบอกเลย
กลายเป็นไอดอลไปเลย
กลายเป็นไอดอลไอดอลแล้วเรื่องพวกนี้พี่พี่ไม่ท้อถอยอยู่แล้ว <laughs> พี่ไม่ท้อถอยอยู่แล้ว
มันต้องแบบว่า save ตัวเองยังไงบ้างคะใน
ค่ะ
ต้อง save ตัวเองยังไงคะให้มันเป็นตลอดเวลา
อ๋อไม่หรอกเราก็แค่แบบไม่มีใครมาตัดสินเราได้มันตัวเราเองถ้าเราไม่อนุญาตให้ใครมาแบบทำให้เรารู้สึกแย่มันก็ไม่มีใครทำเราแย่ได้
พี่แอนไม่อนุญาต
ต่อให้จะอายุเยอะแล้วก็ตาม
พี่แอนไม่อนุญาตให้ตัวเองแก่เลย
ไม่อนุญาตค่ะจะจะพยายามทำให้แบบให้มันสตรองที่สุดอะไรเงี้ยไอ้แก่มันคงแบบห้ามยากแต่แค่ว่าพยายามทำให้มันแบบช้าที่สุดอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อย่างการออกกำลังกายก็เป็นหนึ่ง
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเราไม่แก่มันก็มันจะไม่ยมไงในด้านอื่นๆไม่ใช่แค่หน้าตาแบบว่าร่างกายเราก็ยังเที่ยวเล่นยังทำอะไรได้ตั้งเยอะแยะอะไรก็ไม่รู้จะรีบยมไปทำไมไม่รู้จะรีบแบบ รีบยอมยอมยอมรับสภาพไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้อีกหนึ่งมีมวันนี้
หลายคนก็จะว่าพี่แอนเนี่ยสี่สิบสี่สิบหกแล้วยังแบบแข็งแรงกว่าคนอื่น
ค่ะ พี่ อย่ามีเรื่องกับพี่อย่ามีเรื่องกับพี่พี่ท้าพี่ท้าเลยโอ้ยแต่เล่นก็คือก็คือไม่หรอกค่ะก็แรงเราอย่างถ้าให้ต่อสู้กับคิมก็คงแพ้เพราะนางคงอึดกว่าแต่คือนางแข็งแรงกว่าแต่ว่าแต่พี่ทนกว่า
ค่ะ
เอพี่ทนกว่าคิมแน่นอน
อายุไม่เกี่ยวแต่ว่ากล้ามเนื้อนี่คือ
กล้ามเนื้อสู้ตายอ่ะแต่อายุนี่ไม่สู้อายุไม่สู้อายุยอมอายุยอมแพ้
โอเค
โอเคขอบคุณพี่แอนค่ะพี่แอนโทนโทษค่ะ
พี่แอนพี่แอน insert นิดนึง